สองสาวสวย เกาหลีคู่นี้ พวกเธอได้เดินทางเข้ามาเที่ยวประเทศไทยครั้งแรก แต่พวกเธอกลับแปลกใจเมื่อได้เห็นสิ่งนี้ที่ประเทศไทย สบายดีสบายดีครับกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อครับพี่น้องเนาะก็มาพบมาพ้อกับมาอยู่กับช่อง YouTube บ่าวเอิกลาวใต้คนเก่าคนเดิมอีกแล้วเนาะครับพี่น้องก็คือมื้อนี้ครับพี่น้อง บ่าวเอิกมีเรื่องราวดีๆเนาะมานำเสนอก่อนอื่นก่อนเข้ามาบ่าวเอิกก็ฝากหน่อยเด้อครับพี่น้องเนาะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ ทางช่อง YouTube บ่าวเอิกลาวเด้อ นะครับพี่น้องก็คือมื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวเอิกสิพาไปเบิ่งเนาะ สาวเกาหลีสองสาวสวยเนาะครับพี่น้องที่ว่าเดินทางเข้ามาประเทศไทยเนาะครับพี่น้องมาเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยครั้งแรกเนาะกลับเห็นสิ่งนี้เนาะครับพี่น้องกลับอึ้งเนาะ เอาละครับพี่น้องว่าเนื้อหาจะเป็นจะไดเนาะ ว่าสาวสาวเกาหลีสวยสองคนนี่ได้เว้าถึงหยังเนาะครับพี่น้องอยู่ที่ประเทศไทยเนาะกับการที่ว่าเขามาเที่ยวประเทศไทยเนาะครับพี่น้องว่าเธอเห็นหยังแน่ว่าเห็นวัฒนธรรมหรือว่าเห็นอิหยังต่างๆเนาะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องพร้อมแล้วไปเบิ่งวิดีโอกันก่อนเดี๋ยวจึงมาสรุปนำหลังเนาะครับพี่น้องพร้อมแล้วไปเบิ่งกันได้ครับ Let's go.
สองสาวสวยชาวเกาหลีคู่นี้ พวกเธอได้ตัดสินใจเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพราะเธออยากที่จะมาสัมผัสกับวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศไทย โดยในคลิปวิดีโอนี้ พวกเธอจะพูดถึงประเทศไทย และคนไทยกันว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ผมก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้กับช่องอย่าดูนานกันด้วยนะครับ และถ้าใครพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆ แบบนี้กันด้วยนะครับ โดยที่เปิดคลิปมา พวกเธอทั้งสองคนก็ได้อยู่ที่ประเทศเกาหลี พวกเธอบอกว่าจะต้องเปลี่ยนเครื่องบินที่ฮ่องกงเพื่อที่จะเดินทางไปยังกรุงเทพ และต้องแลกเปลี่ยนเงินเพื่อใช้จ่ายในกรุงเทพ หลังจากที่แลกเปลี่ยนเงินเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้เดินทางไปที่ร้านสะดวกซื้อในสนามบิน และได้ซื้อคอร์นดอกชีสมากินหลังจากที่กินเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้ออกเดินทาง ในระหว่างที่เธอนั่งอยู่ในเครื่องบิน เธอบอกว่าอาหารในเครื่องบินไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แถมเธอและเพื่อนของเธอก็ยังนั่งกันคนละที่ แต่ว่าที่นั่งของเธอก็กว้างใช้ได้เลย หลังจากนั้นพวกเธอก็ได้เดินทางมาถึงที่สนามบินฮ่องกง และได้ไปขึ้นเครื่องบินต่อไปที่กรุงเทพ ในขณะที่นั่งเครื่องบิน เธอก็ได้กินอาหารบนเครื่องบินลำนี้ เธอบอกว่าอาหารเครื่องบินของฮ่องกงอร่อยมาก แถมเธอยังได้ฝึกพูดภาษาไทยเล็กน้อยกับคนไทยที่นั่งอยู่ข้างๆ แต่พอผ่านไปเธอก็ลืมมันอยู่ดี จากนั้นเธอจึงได้เดินทางมาถึงที่ประเทศไทย และได้ออกมาจากเครื่องบิน พวกเธอบอกว่าที่ประเทศไทยร้อนมาก แถมฉันยังใส่เสื้อหนามากๆ ดังนั้นฉันจะไปเปลี่ยนชุดก่อน หลังจากที่มาถึงพวกเธอก็แปลกใจว่าทำไมสนามบินที่นี่มันกว้างใหญ่จัง ต่อมาพวกเธอจึงได้เรียกให้แกร็บมารับพวกเธอ จากนั้นเธอจึงได้เดินออกไปข้างนอกสนามบิน และได้พูดว่าที่ประเทศไทยในเวลานี้มันดูวุ่นวายมากๆ เพราะมีรถสัญจรเยอะมาก จนพวกเธอหารถไม่เจอ และจากนั้นไม่นานพวกเธอก็ได้เจอกับรถที่พวกเธอได้โทรเรียกเอาไว้ และพวกเธอก็ได้ขนของขึ้นรถไป ในขณะที่พวกเธอนั่งอยู่ในรถ พวกเธอได้เห็นกับรถจักรยานยนต์มากมายที่อยู่บนท้องถนน นั่นทำให้พวกเธอแปลกใจมากๆ และพวกเธอได้บอกอีกว่า ตอนนี้ที่กรุงเทพเริ่มที่จะมืดแล้ว พวกเธอจึงอยากจะรีบกลับไปถึงที่โรงแรมไวๆและจากนั้นพวกเธอจึงเดินทางมาถึงที่โรงแรม และก็ได้จ่ายค่าเดินทางให้กับแท็กซี่ไป และได้เดินเข้าไปเช็คอินที่โรงแรม เมื่อเข้ามาแล้วพวกเธอก็รู้สึกตกใจกับลิฟต์ของโรงแรมที่นี่มาก เพราะว่าหน้าตาของมันไม่เหมือนกับลิฟต์เลย จากนั้นพนักงานโรงแรมก็เลยพาพวกเธอขึ้นไปบนลิฟต์ พอขึ้นมาด้านบน เธอก็ได้เห็นกับป้ายที่บอกว่าห้ามเอาทุเรียนเข้ามา นั่นทำให้เธอขำเล็กน้อย และจากนั้นพวกเธอก็ได้ไปที่หน้าเคาน์เตอร์ และได้เข้าไปเช็คอิน ต่อมาพวกเธอจึงได้เข้าไปที่ห้องของพวกเธอ พอได้เข้าไปแล้ว พวกเธอก็บอกว่าที่ห้องของพวกเธอมันสวยมากๆ และโรงแรมนี้ก็มีราคาต่อคืนที่ค่อนข้างจะถูก ในเวลาต่อมาพวกเธอก็บอกว่าพวกเธอรู้สึกหิวมากๆ พวกเธอจึงจะไปหาอะไรกิน เพราะได้ยินมาว่ามีร้านอาหารอร่อยๆ อยู่ใกล้ๆแถวนี้ แถมเป็นร้านอาหารที่คนเกาหลีชอบมากๆ หลังจากที่เดินทางออกมาจากโรงแรมได้ ห้า นาที พวกเธอก็ได้พบเห็นกับร้านอาหารที่มีชื่อว่าแซบคัก และตัวของเธอก็ได้บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่พวกเธอได้ลองกินอาหารไทย แล้วพวกเธอก็ตื่นเต้นมากๆ จากนั้นพวกเธอจึงได้สั่งอาหาร โดยที่มีผัดไทย ต้มยำ ไก่ทอด และคอหมูย่าง หลังจากที่กินเสร็จแล้ว พวกเธอก็บอกว่ามันอร่อยมาก แล้วพวกเธอก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับราคาที่จ่าย หลังจากที่กินเสร็จ พวกเธอก็ได้จ่ายเงินไป พอพวกเธอเดินออกมาจากร้านอาหารแล้ว พวกเธอก็ได้แวะเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อ และพวกเธอก็ได้เห็นกับสินค้าต่างๆ และข้าวกล่องอีกมากมาย พวกเธอจึงได้ซื้อของกินเล่น และพอเดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อแล้ว พวกเธอก็ได้แวะเข้าไปร้านสะดวกซื้ออีกแห่งหนึ่ง และได้เข้าไปซื้อของกินเล่นอีกนิดหน่อย และก่อนที่พวกเธอจะกลับไปที่ห้องพักของพวกเธอ พวกเธอจึงได้แวะเข้าไปที่บาร์แห่งหนึ่ง และได้สั่งเครื่องดื่มค็อกเทล จากนั้นพวกเธอจึงได้เดินทางกลับไปยังห้องพัก และในวันต่อมา พวกเธอก็ได้บอกว่า พวกเธอกำลังจะนั่งรถตุกๆ ที่ทางโรงแรมเรียกเอาไว้ให้ ในขณะที่พวกเธอกำลังนั่งอยู่บนรถตุกๆ พวกเธอได้บอกว่ามันน่าหวาดเสียวมากๆ หลังจากนั้นพวกเธอจึงได้ลงจอดณที่แห่งหนึ่ง และพวกเธอก็ได้บอกว่าการขี่รถตุกๆ มันก็สนุกเหมือนกันนะ ต่อมาพวกเธอก็ได้บอกว่าพวกเธอได้ซื้อตั๋วสำหรับการท่องเที่ยวที่อยุธยาครึ่งวันเอาไว้แล้ว และจากนั้นพวกเธอจึงเดินทางไปที่โรบินสัน เพื่อที่จะกินอาหารกลางวันที่ร้านแมคโดนัลล์ ระหว่างที่กำลังรออาหารมาเสิร์ฟ พวกเธอจึงได้ลองกินนมเปรี้ยว ที่พวกเธอได้ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อเมื่อวาน พอกินแล้วพวกเธอก็บอกว่ามันเปรี้ยวและอร่อยมาก และพวกเธอก็ดูชอบมันสุดๆ จากนั้นอาหารที่พวกเธอได้สั่งเอาไว้ก็ได้มาถึง แล้วพวกเธอก็ได้ลองกินพายข้าวโพดเป็นอย่างแรก และก็ได้กินแฮมเบอร์เกอร์ชีส เธอบอกว่าแฮมเบอร์เกอร์ไม่มีอะไรเลย นอกจากขนมปังและเนื้อ หลังจากที่กินเสร็จแล้ว พวกเธอจึงได้เดินทางไปขึ้นรถทัวร์และได้เดินทางไปที่อยุธยา ในขณะที่พวกเธอกำลังนั่งอยู่ในรถ เพื่อนของเธอก็ได้ถ่ายวิดีโอตอนที่เธอนอนหลับ เพราะเธอเป็นคนเมารถ ต่อมาพวกเธอก็ได้เดินทางมาถึงที่วัดใหญ่ชัยมงคลในอยุธยาแล้ว จากนั้นไกด์ก็นำพาพวกเธอไปดูรอบๆ เมืองอยุธยา จากนั้นพวกเธอจึงได้ขึ้นไปบนจุดสูงสุด และได้เข้าไปโยนเหรียญ แล้วเธอก็บอกว่าตอนนี้ฉันใส่ชุดสีเดียวกันกับพระพุทธรูปเลย พอเที่ยวชมเสร็จแล้ว พวกเธอจึงได้เดินขึ้นไปที่รถ และก็ได้มีคนมาแจกน้ำฟรีให้กับพวกเธอ พวกเธอจึงได้ดื่มน้ำกันอย่างหิวกระหาย ต่อมาไกด์นำเที่ยวก็ได้บอกว่าจะพาไปชมฟาร์มช้าง พอพวกเธอได้ยินว่าจะได้ไปเจอกับช้าง พวกเธอก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ พอมาถึงพวกเธอก็ได้บอกว่าช้างที่นี่มีนิสัยดีและน่ารักมาก จากนั้นพวกเธอจึงได้เดินทางไปที่วัดมหาธาตุ และพวกเธอก็ได้พูดเกี่ยวกับบรรยากาศของที่นี่ว่า ถ้าบรรยากาศที่นี่ไม่ร้อนเกินไป มันจะเป็นสถานที่ที่สงบและผ่อนคลายมากๆ หลังจากที่เที่ยวชมเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้เดินทางกลับไปที่รถทัวร์และได้ซื้อขนมครกมากิน พอได้กินพวกเธอก็รู้สึกเหมือนว่า พวกเธอได้กินขนมปลาพุงออปังที่ไม่มีไส้ถั่วแดง แล้วต่อมาพวกเธอจึงได้ไปล่องเรือ แล้วพวกเธอก็ได้ไปกินอาหารเย็นบนเรืออีกด้วย โดยอาหารที่พวกเธอได้กินก็มีทั้งข้าวผัดทะเลและผัดไทย ในเวลาต่อมาเรือก็ได้ออกตัว เธอบอกว่าบรรยากาศที่นี่มันดีมาก และวิวก็สวยมากด้วย พอล่องเรือเสร็จแล้วพวกเธอก็ได้ไปถ่ายรูปกัน และได้เดินทางกลับ พอเดินทางมาถึงที่อโศกแล้ว พวกเธอก็กำลังจะเดินทางกลับไปยังห้องพัก แต่ก่อนที่พวกเธอจะกลับ พวกเธอก็ได้แวะไปที่ห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันและได้ขึ้นไปที่ชั้นสาม และก็ได้ไปสั่งน้ำมะม่วงปั่น และไอศครีมมะม่วง พอกินเสร็จแล้วพวกเธอจึงได้เดินทางกลับไปต่อที่ร้านอาหาร เพื่อที่จะกินอาหารค่ำกัน และพวกเธอก็ได้เดินเข้าไปในร้าน แล้วก็ได้สั่งเมนูปูผัดผงกะหรี่ ข้าวผัดสับปะรด และผัดผักบุ้งไฟแดง พอพวกเธอได้ลองกินปูผัดผงกะหรี่ดูแล้ว พวกเธอบอกว่ารสชาติของปูผัดผงกะหรี่ของที่นี่แตกต่างกับปูผัดผงกะหรี่ที่เคยกินที่เกาหลี มันคนละเรื่องกันเลย และมันอร่อยมากๆ พอกินเสร็จแล้วพวกเธอก็ได้จ่ายเงินไป จากนั้นพวกเธอจึงได้ไปนั่งรถไฟใต้ดิน และพอเดินทางมาถึงยังจุดหมายแล้ว พวกเธอก็ได้ขึ้นไปข้างบน แล้วพวกเธอก็ได้เห็นว่าที่นี่มีสายไฟเยอะมากๆ พอเดินทางมาถึงจุดหมายแล้ว พวกเธอก็ได้ขึ้นไปข้างบน แล้วเธอก็ได้เห็นว่าที่นี่มีสายไฟเยอะมากๆ และก็ได้ไปเดินดูอาหารที่ตลาดจ๊อดแฟร์ พอเข้ามาที่ตลาดแล้ว พวกเธอได้บอกว่าอยากจะกินน้ำมะพร้าว และเธอจึงได้ไปซื้อน้ำมะพร้าวมา พอได้กินแล้วเธอก็บอกว่าน้ำมะพร้าวร้านนี้หวานและอร่อย จากนั้นพวกเธอก็ได้ไปเดินเล่นกันต่อ และได้ไปเดินดูสินค้าต่างๆ มากมายในตลาด พอเดินไปได้สักพัก พวกเธอก็ไปสะดุดตากับร้านระบายสีตุ๊กตา พอระบายสีเสร็จแล้ว เธอก็ได้เห็นว่าร้านค้าต่างๆกำลังจะปิดกันแล้ว จากนั้นพวกเธอจึงได้เรียกรถแท็กซี่ให้มารับ เพื่อที่จะเดินทางกลับไปยังห้องพักสำหรับเรื่องราวของพวกเธอก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง อย่าดูนานกันด้วยนะครับ และวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่า ขอบคุณครับ
เนาะครับพี่น้องบ่าวเอิกเชื่อได้ว่าเนาะสำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติต่างๆเนาะที่ว่าเพิ่นเข้าไปเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นกลับมาบ้านนี่ก็มีแต่สิ่งดีๆเนาะครับพี่น้องที่ว่าเอามาเว้าเนาะที่ว่าได้ไปเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยเนาะครับพี่น้อง ย้อนหยังเนาะย้อนว่าการสะดวกสบายของเพิ่นเนาะครับพี่น้องการบริการเนาะบ่ว่าสิเป็นพนักงานอยู่ที่เซเว่นหรือว่าอาหารการกินเนาะครับพี่น้องคืออยู่ที่ประเทศไทยนี่ มีเซเว่นแน่เนาะครับพี่น้องเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ หิวยามใดก็สามารถเข้าไป เนาะครับพี่น้องบ่าวเอิกก็พอสิสรุปได้ว่าเนาะ สองสาวชาวเกาหลีนี่ได้เว้าถึงหยังเนาะครับพี่น้องที่กับการที่ว่าเขามาเที่ยวประเทศไทยเนาะครับพี่น้องครั้งแรกเนาะอันหนึ่งก็คือได้เว้าถึงครับพี่น้องสถานที่โรงแรมเนาะที่ว่าเขามาพักเซาเนาะครับพี่น้อง พนักงานโรงแรมก็แบบว่าบริการดีนะครับพี่น้องได้เอาใจใส่ในการที่ว่ารับแขกรับต้อนเนาะครับพี่น้องกับการที่ว่าชาวเกาหลีเนาะมาเที่ยวประเทศไทยนะครับพี่น้อง อันสองก็คือเนาะวัฒนธรรมเนาะครับพี่น้องแหล่งท่องเที่ยวต่างๆบ่อนใดก็มีแต่บ่อนที่สวยงามเนาะครับพี่น้องที่ว่าชาวเกาหลีได้เว้าไปเนาะครับพี่น้องในคลิปเนาะ เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้เด้อก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้นำเด้อครับพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ อี พี นี้บ่าวเอิร์กก็สิมีเพียงส่ำนี้เด้อขอกล่าวคำว่า สบายดีบ๊ายบาย